ข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับให้ R เนี่ยแทนเซตของจำนวนจริง แล้วก็ให้ A B เป็นเซตที่มีเงื่อนไขตามที่โจทย์บอกนะฮะ ให้หาจำนวนสมาชิกของ A union B ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เหมือนการแก้สมการ exponential กับการแก้สมการ logarithm นะฮะ ดู A ก่อน สมการนี้นะฮะก็คือสังเกตว่า สิบห้า มันยกกำลัง x ลบหนึ่ง สิบห้า ยกกำลัง x ลบหนึ่งก็มองเป็นอะไรฮะ เออ ก็มองเป็น สิบห้า ยกกำลัง x แล้วหารด้วย สิบห้า ใช่ไหมลบหนึ่งก็คือมันหารด้วย สิบห้า เพราะฉะนั้นเอา สิบห้า คูณตลอดทั้งสองข้าง สิบห้า คูณตลอดฝั่งนี้ก็กลายเป็นอะไร สิบห้า คูณ สาม ยกกำลัง x ทั้งหมด ยกกำลังสองใช่ไหมอันนี้ สิบห้า คูณเพราะฉะนั้นโดนตัดกับ สิบห้า ตัวนี้ ก็กลายเป็นลบสามสิบสี่ คูณกับ สิบห้า ยกกำลัง x อันนี้เลขห้านะฮะ แล้วก็บวกด้วย สิบห้า คูณกับ ห้า ยกกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับศูนย์ โอเคไหมสังเกตว่ามันเหมือนกับการ ฝึกการแยกตัวประกอบ พหุนามที่มันมีดีกรีเป็นสองนะคะเพียงแต่ว่าตัวแปรของเราเนี่ยมันไม่ใช่ x ตัวแปรของเราคือสามกำลัง x มองสามกำลัง x เป็นตัวแปรนั้นแยกตัวประกอบออกมานะฮะมันก็ต้องเป็นสองเทอมคูณกันเท่ากับศูนย์เทอมหน้าเนี่ยมันก็ต้องเป็นสามกำลัง x แล้วก็สามกำลัง x แล้วเราก็ต้องเลือกดูแล้วข้างหลังสังเกตว่าเป็นห้ากำลัง x ทั้งหมดยกกำลังสองเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นห้ากำลัง x ห้ากำลัง x เวลาหน้าคูณหน้ามันก็จะได้เป็นสามยกกำลัง x ยกกำลังสองแล้วพอมันเจอหลังคูณหลังก็จะตรงกับตัวนี้นะฮะเพราะว่าปรับสัมประสิทธิ์ให้เลขเลขสัมประสิทธิ์เนี่ยถูกต้องนะฮะหลังจากลองคำนวณไปคำนวณมาคือค่อนข้างลำบากเหมือนกันเพราะว่ามันขึ้นกับสามเทอมเลยนะฮะแต่ตัวเลขก็ยังโอเคนะฮะพอพอถูถ่ายได้อย่างสิบห้าเนี่ยเรารู้ว่าต้องแตกเป็นสามกับห้าแล้วสามกับห้าจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่งคิดนะฮะซึ่งถ้าคิดแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ นะฮะ อ่า แล้วก็ห้า ที่ไม่พอมันมีห้าคูณสามอยู่นะฮะ นี้ให้เลขห้านะฮะคูณกับสามแล้วก็ลบกับสามคูณห้า เท่ากับศูนย์แปลว่าแต่ละก้อนต้องเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าสามคูณสามกำลัง x ลบห้าคูณห้ากำลัง x เท่ากับศูนย์หรือ นะฮะก้อนนี้เป็นศูนย์ก็คือห้าคูณสามกำลัง x ลบสามคูณห้ากำลัง x เท่ากับศูนย์ อันนี้แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าสามคูณสามกำลัง x เท่ากับห้าคูณห้ากำลัง x ใช่ไหมแปลว่าสามกำลัง x บวกหนึ่งเท่ากับห้ากำลัง x บวกหนึ่งฐานไม่เท่านะฮะแต่เลขชี้กำลังเท่าสองค่าที่จะเท่ากันมีทางเดียวคือเลขชี้กำลังต้องเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นจะได้ว่า x บวกหนึ่งต้องเป็นศูนย์คือฟังก์ชัน exponential เนี่ยโตเร็วมาก เพราะฉะนั้นสามกับห้านี่ค่อนข้างโตต่างกันมากเลยนะฮะห้าโตเร็วกว่าเยอะสามก็โตช้ากว่าห้าแต่มันกลับมาเท่ากันได้มันจะมีทางเดียวคือเลขชี้กำลังต้องเป็นศูนย์ฮะก็คือให้มันเป็นหนึ่งนั่นเองนั่นก็คือ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ใช่ไหมแล้วเราก็หรือ หรือ หรืออ่าดูก้อนนี้ต่อ อันนี้ก็แปลว่าห้าคูณสามกำลัง x เท่ากับสามคูณห้ากำลัง x ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ย้ายสามมาหารเนาะ พอย้ายสามมาหารก็คือเลขชี้กำลังก็เป็นลบอ่ะ ก็เป็นสามกำลัง x ลบหนึ่ง อันนี้ย้ายห้าไปหารนะฮะ ก็เป็นห้ากำลัง x ลบหนึ่งอ่า เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรฮะ x ลบหนึ่งก็ต้องเป็นศูนย์อีกอ่าเพราะฉะนั้นจะได้ว่า x ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งกับลบหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้น a มันเป็นเซตคำตอบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า a ก็คือเซตของหนึ่งกับลบหนึ่งอ่า ต่อมามาดูตัว b ต่อนะฮะ ตัว b เขาบอกว่าสอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ เราก็มาแก้สมการลอการิซึมต่อนะฮะ ค่อนข้างสดคือค่อนข้างจะเสียเวลานะฮะ ข้อหนึ่งเราต้องมานั่งคิดถึงสองอันนะ แล้วให้เวลาสามชั่วโมงเนี่ยน้อยไปนะครูว่า คือเหมือนกับเขาให้เวลาชนิดที่ว่าเราไม่ต้องคิดเลยว่าต้องทำยังไงมาถึงดึมๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ค่อนข้างน่าเห็นใจทีเดียว อ่ะทีนี้มาดูตัว b ต่อนะฮะ มาแก้แก้สมการลอการิซึมเนี่ยขอลอกโจทย์ก่อน ก็คือจะเป็นล็อกของห้ายกกำลังหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหารห้านะฮะ เท่ากับล็อกของอ่าหกฐานห้าแล้วก็บวกกับอะไรเนี่ย บวกกับหนึ่งแล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนสอง x นะฮะอ่าทีนี้เวลาแก้สมการล็อกเนี่ย เราต้องพยายามปลดล็อกนะฮะ แต่ปลดไม่ได้เพราะว่าคือคืออันนี้มีล็อกอยู่แต่อันนี้ไม่มีล็อกไง มันเลยปลดไม่ได้ อยากจะปลดก็ทำให้มันเป็นรูปของล็อกไปซะใช่ไหมฮะ อ่า ก็เป็นล็อก อันนี้เป็นล็อกอยู่แล้วก็ปล่อยไปนะฮะ สวยแล้วอ่าอันนี้ก็เป็นล็อกหกฐานห้า หนึ่งนี้มองเป็นอะไรฮะ ให้มันเป็นล็อกห้าล็อกฐานห้า เพราะฉะนั้นตัวนี้กลายเป็นเลขห้าใช่ไหมล็อกห้าฐานห้านี่หนึ่งไง อันนี้ก็ต้องเป็นล็อกอะไร ฐานห้าเหมือนกัน ให้เป็นหนึ่งกำลัง สอง x เออ ก็เป็นห้ายกกำลังเศษหนึ่งส่วน สอง x ตามหลักของล็อกเลขที่เรามันจะตกลงไป ก็คือตัวนี้พอดี ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะฮะ มันรวบได้ มีผลบวกของล็อกก็คือกลายเป็นล็อกของผลคูณ ก็คือพวกนี้มาคูณกันตัวเนี้ย ที่ขีดเส้นใต้เนี่ย มาคูณกันนะฮะ ก็จะกลายเป็น สามสิบ คูณกับ ห้า ยกกำลังเศษหนึ่งส่วน สอง x ส่วนฝั่งนี้น่ารักนะฮะ ข้างซ้ายจะน่ารัก ก็จะกลายเป็นล็อก ของ ห้ากำลังหนึ่งส่วน x บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า ทีนี้ล็อกการิซึมเนี่ยมันเป็นฟังก์ชัน one one ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง ข้อดีก็คือถอดออกได้นะฮะ ปกติมันจะถอดไม่ได้ถ้าไม่ one one นะฮะ นี่มัน one one เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น ห้า ยกกำลังเศษหนึ่งส่วน x บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับตัวนี้ได้เลยนะฮะ ย้ายข้างไปซะหน่อย ก็จะกลายเป็น ห้า กำลังเศษหนึ่งส่วน x ลบสามสิบคูณห้ายกกำลังหนึ่งส่วน สอง x บวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับศูนย์นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ก็แยก factor factor เท่ากับศูนย์ ก็มันก็จะต้องมี ห้ากำลังหนึ่งส่วน สอง x แน่ๆ ใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเจอกันมันก็กลายเป็น ห้า ยกกำลังหนึ่งส่วน สอง x ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็คือตัวนี้นั่นเอง ห้า ยกกำลังหนึ่งส่วน x แล้วก็เช็คสัมประสิทธิ์นะฮะ ก็ต้องเป็นลบยี่สิบห้า กับลบห้า นะฮะ เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าอะไรเนี่ย ห้า ยกกำลัง เศษหนึ่งส่วน สอง x นะฮะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า หรือไม่ก็ ยี่สิบห้า ซึ่ง ยี่สิบห้า ก็คือ ห้ากำลังสอง เพราะฉะนั้นฐานเท่าเลขชี้กำลังก็เท่าแปลว่าอะไร แปลว่าหนึ่งส่วน สอง x ต้องเท่ากับหนึ่ง หรือไม่ก็ สอง ใช่ไหม แปลว่าอะไร แปลว่า x ก็ต้องเป็นอะไรฮะ และเป็นหนึ่งส่วนสอง เนาะ แล้วก็ หนึ่งส่วนสี่ นะฮะ อ่า เพราะฉะนั้น b นะฮะ ตัว b เนี่ย ได้เงื่อนไข คือได้ได้สมาชิกมาละว่ามีสองตัวนะฮะ ก็คือหนึ่งส่วนสอง กับ หนึ่งส่วนสี่ อ่า b ก็คือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ โจทย์ต้องการหา A union B ใช่ไหม ก็จับมารวมกันซะ A มีสมาชิกกี่ตัว สอง B ก็มีสอง และ A กับ B ก็ไม่เหมือนกันเลยเนาะสมาชิก เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกรวมกันก็มีสี่ตัวนะฮะ เพราะฉะนั้น คำตอบ ก็คือมี สี่ตัว